สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คลิปที่สอง คลิปนี้ครูจะมาสอนโครงงานเรื่อง พืชน้ำชนิดใดบำบัดน้ำเสียได้ดีที่สุด ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ ในคลิปนี้จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง การตั้งประเด็นคำถามและสมมติฐานนะครับ โดยเขาได้กำหนดปัญหาให้เราดังนี้ครับ ปัจจุบันแหล่งน้ำในชุมชนประสบปัญหาน้ำเน่าเสีย โดยสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากครัวเรือนปล่อยน้ำทิ้ง ซึ่งปนเปื้อนสารเคมีสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ทำให้สัตว์น้ำอาศัยอยู่ไม่ได้ และระบบนิเวศธรรมชาติถูกทำลาย การปรับสภาพน้ำและบำบัดน้ำเสียนั้น สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การใช้สารเคมีเพื่อปรับค่า พี เอช ของน้ำ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงและหากใช้ในปริมาณที่มากก็อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงมีแนวคิดที่จะนำพืชน้ำมาใช้บำบัดน้ำเสียเพื่อลดค่าใช้จ่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นเส้นสีแดงนะครับ ในส่วนนี้ที่ครูขีดเส้นใต้ไว้นะครับ เราสามารถนำไปประกอบเป็นการเขียนประเด็นคำถามและสมมติฐานได้นะครับ นี่คือตัวอย่างการตั้งประเด็นคำถามนะครับ พืชชนิดใดบำบัดน้ำเสียได้ สมมติฐานนะครับ สมมติฐานก็คือการคาดเดาการคาดคะเนล่วงหน้าว่า พืชชนิดใดสามารถบำบัดน้ำเสียได้ดีที่สุดนะครับ ก็เป็นการคาดเดานะครับ พอเราทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องเอาผลการทดลองนั้นมาเปรียบเทียบกับสมมติฐานว่าสอดคล้องหรือไม่นะครับ เราก็คาดเดาไว้ก่อนได้เลยนะครับ เป็นพืชชนิดใดก็ได้นะครับ ครูคาดเดาว่าผักตบชวาบำบัดน้ำเสียได้ดีที่สุดนะครับ เรามาดูตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้น ชนิดของพืชที่ใช้ในการทดสอบคุณภาพของน้ำนะครับ ตัวแปรตามก็จะสอดคล้องกันนะครับ สอดคล้องกับตัวแปรต้นนะครับ คุณภาพของน้ำ ค่า พี เอช และสีของน้ำนะครับ ตัวแปรควบคุมนะครับ ก็คือค่า พี เอช ของน้ำเสียนั่นเองนะครับ ค่า พี เอช คืออะไร ก็คือคุณภาพของน้ำนั่นแหละครับ ถ้าค่า พี เอช ต่ำจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าน้ำนั้นก็มีคุณภาพที่ไม่ดีนะครับ หรือถ้ามีค่า พี เอช สูงจนเกินไปนะครับ น้ำนั้นก็เป็นน้ำที่ไม่ดีเช่นเดียวกันครับ เพราะนั้นค่า พี เอช เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบน้ำเปล่าที่เราดื่มนะครับ ก็จะอยู่ประมาณค่า พี เอช อยู่ประมาณ หก นะครับ หรือ เจ็ด ประมาณนี้นะครับ ถึงจะเป็นน้ำเปล่าที่สะอาดสามารถดื่มได้นะครับ เพราะนั้นตัวแปรควบคุมนะครับ ค่า พี เอช ของน้ำเสียนะครับ ในการทดลองคุณภาพของน้ำนั้น เวลาทดลองนะครับ พืชแต่ละชนิดก็ต้องใช้ในปริมาณที่เท่ากัน ค่า พี เอช ของน้ำเสียก็จะต้องต้องเป็นค่า พี เอช ที่เท่ากันนะครับ ต่อมาเป็นผลประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ให้นักเรียนคิดเองนะครับ สามข้อนะครับ ว่าการทดลองนี้สามารถใช้ประโยชน์ต่อตนเองอย่างไรได้บ้าง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวอย่างไรได้บ้าง และเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไรได้บ้างนะครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตัวอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ